สั่งซื้อสายจูงแบบเสื้อกั๊กมาให้เหมียว เส้นเก่าเอาไม่ค่อยอยู่แล้ว เหมียวโดดแรงดิ้นแรง วันนั้นก็ดิ้นหลุดไปทิ้งแล้วเกือบตะครุบเกือบไม่ทัน เดี๋ยวแต่ก็ไม่แน่ใจจะใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู เหมียวตัวเล็กผอม อะไรก็ไม่ค่อยกิน กินยาก จะใหญ่ไปหรือเปล่าไม่รู้ เหมียวเป็นผู้หญิงต้องสีหวานหวาน โอ้ น่าจะได้ น่าจะได้ ถ้าสายปรับได้ น่าจะได้ ลองดู อยากได้ปลอกคอสีหวานหวานอย่างนี้ให้ไม่รู้มั่ง ที่เหล็กแข็งแรงแข็งแรงอ่ะ ยังหาไม่เจอเลย เดี๋ยวเอาไปให้เหมียวลอง เหมียวมาเร็ว เหมียวมาหาแม่ มา เหมียวมา เหมียวก็พี่แบ๊ก เหมียวมาแบ๊ก อย่า พี่แบ๊กอย่า เหมียวมา มาลองอันนี้กันเนาะ เราจะใส่ได้กันไหมเรา มา โอ้ย เมียว โอ้ย ลองก่อน ลองก่อน ชอบไหม ชอบไหมคะ รอแป๊บนะ แมว แมว ไปแป๊บนึง นี่ที่ล็อกหัวช่าง โอ้ โอ้ น่าจะได้ มาค่ะ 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 เดี๋ยวนะคะ โอ้ อ้าว ทำไมเปิดไม่ออกอ่ะ อ้าว เขาล็อกข้าง ดูเหมียวล็อกก่อนข้างในเองล่ะ เหมียว ดู เปิดไม่ออกเนี่ย รับรองไม่มีใครล็อก นอกจากเหมียวเล่น แม่ก็ไม่ล็อกหรอกข้างใน นอกจากเข้าไปแล้วจะล็อกเอง เหมียวล็อกทำไมเนี่ย จะขังตัวเองทำไมฮะ น้องเหมียวขังตัว โอ้ อยากออกมาก เหมียวอยากออกมากค่ะ แป๊บนะคะ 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 อะไรล่ะพี่แบ๊ก อย่า พี่แบ๊ก จะตีก็ตี ยังไม่ได้ผูกสายไหนไหนดูสิ มันจะกระชับหน่อย กระชับตอนเก่า อ๋อ แม่ฉีด เดี๋ยว แม่ฉีดแอลกอฮอล์มันเปียก เปียกแล้วมันก็ถูกดินแล้วมันก็เปื้อน แป๊บนะคะ คนสวย เดี๋ยว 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 แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยว สายยาวดีด้วย คนเก่งจัง สายยาวต้นเหมียวต้องอยู่ในกรงอีกน่าจะอยู่ในกรงอีกหลายเดือนอะที่ยังปล่อยไม่ได้ เพราะว่า ยังไม่ชินกับหมา หมาจะกัดมาเหมียวมาไหนไหนลองดิ แม่ลองดึงนะว่าจะหลุดไหมโอ้ไม่หลุดไม่หลุดเพราะอันเก่าแม่ดึงแล้วมันก็จะหลุด แล้วเหมียวโดดแรงๆก็หลุด ดีจังถูกใจถูกใจแม่ สายยาวอีกต่างหาก โอ้ยังไม่ได้ไปเดินหาตำแยแมวเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาตำแยแมวให้ เนี่ย ไป พอนะ เดี๋ยวค่อยเล่น เหลือง เหลืองมาหาน้อง พี่แบ็ค พี่แบ็คก็ย่องย่องย่อง ย่องจะตบน้อง โอ้โห จ้าโอ้ยแน่นดีจัง ไม่ชอบจังโอ้ไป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 เข้ากรงก่อน เข้ากรงก่อนเนาะไป เข้ากรงก่อนถ้างั้นอะเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาเล่น อย่าพี่แบ็ค อย่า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 พอพอพอ